สวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้ Honda นะครับ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ เป็นตัวใหม่โช้ค Upside Down ไฟกลมนะก็ไปเซ็ตมาก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคนะครับ ไม่ค่อยโอเคก็เอามาแก้นะครับ ใครที่ไปทำโช้คมา แล้วไม่ได้รู้สึกว่า feeling มันต่างไปจากเดิมหรือว่าว้าวก็แสดงว่าเซ็ตมาไม่ถูกต้องหรือว่าใช้น้ำมันลักไก่มาให้คุณนะบางคนโลกโช้คโช้คร้ายวันนั้นแล้วโดนน้ำมันไฮดรอลิกเลย เสร็จแล้วไม่นุ่มก็แวะมาครับ Banna Garage นะครับเซ็ตใหม่น้ำมัน Ohlins นะครับนุ่มนวลคันนี้ก็มีอยากให้เจ้าของรถไปดูเรื่องลูกปืนคอนะครับ เช็คแล้วมันดังมันดังแล้วก็มีรู้สึกมีร่องมีรอยนะกึกกึกอยู่ตรงกลางนะครับก็ตะกร้าลูกปืนนะจะบุบเปลี่ยนแล้วมันก็จะคล่องหมุนได้ลื่น สังเกตดูนะเวลาเหวี่ยงแผงคอเนี่ยถ้ามันรู้สึกว่ามันหยุดอยู่ตรงกลางเนี่ยกึกกึกอย่างเนี้ยไม่ไม่ใช่แล้วนะฮะต้องหมุนได้แบบคล่องๆนะครับ แต่ลูกปืนคอเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้หมุนรอบตัวเองนะครับ มันหมุนแค่ซ้ายไปขวาอย่าง smooth การ service จริงๆแล้วอ่ะมันจะต้องถอดล้างนะครับ เปลี่ยนจระบีใหม่นะครับ อย่างเงี้ยสองปีสามปีเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่ามันรื้อค่อนข้างยากก็เลยไม่ค่อยมีร้านนะครับ ไม่ค่อยมีร้านไหนอยากทำเพราะว่าค่าแรงมันได้นิดเดียว ผมก็ไม่ได้รับทำนะครับ ผมทำแต่โช้คอย่างเดียวนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะ service อะไรเงี้ยก็ลองคุยดูกับศูนย์บริการนะครับ ให้ศูนย์บริการเขา maintenance ให้ขึ้น stand นะครับเพื่อความมั่นคงนะฮะเครื่องก็ช้อนแม่แรงไม่ได้นะ ก็ไม่ควรช้อนนะโดนท่อโดนอะไรบุกขึ้น stand เอานะขึ้นหน้าขึ้นหลังเลยนะครับ นิ่งกิ๊กบาง shop ดีๆกว่านี้นี่มีเสากลางด้วยนะ มีเสากลางแล้วก็ผูกสลิงผูก strap ดึง นิ่งกิ๊กไม่มีทางล้มเลย ก็โช้คหน้านะครับของโชว่ามันผู้ผลิตให้นะครับ เป็น upside down ข้างหนึ่งเป็น rebound ข้างหนึ่งเป็น compression นะครับ ก็ถือว่าเป็นโช้คที่ทันสมัยขาดฟังก์ชันการปรับเท่านั้นเองนะครับถ้าไม่มีฟังก์ชันการปรับนะครับ เหมือน เอ็กซ์ เอ ดี วี นะ โอ้โห บอกเลยดี แล้วถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็ปรับ rebound compression ได้เนี่ย โอ้โห ฟังก์ชันนั้นก็ไปเจอในนู่นอะ ซี บี อาร์ พันนะครับ น้ำมันก็เพิ่งทำมา ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร ก็เทียบสีดูเอานะครับ มาที่นี่ก็จะใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของ Ohlins นะครับ โช้คก็จะนุ่มนวลนะครับ ดีกว่าเดิมแน่นอนเริ่มเรียบร้อยนะสำหรับการเซ็ตโช้คนะครับ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ตัวปีใหม่นะ Upside Down นะโช้คของโชว่าผู้ผลิตให้นะครับ ก็ใช้ประแจอลูมิเนียมไขนะครับ ก็ไม่มีริ้วรอยนะครับ ก็งานก็จะพัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันไหนที่ที่ผมจะซื้อได้นะครับ ซื้อไหวเราก็จะซื้อมานะครับ ใช้ในการ service รถนะครับ เพื่อให้คุณภาพมันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนี่ยพวกเนี้ยต่อไปก็จะไม่ได้ใช้ละเหงาแน่นอน ก็ไปยิงล้อยิงอะไรไปแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันมีความแข็งแรงมากเกินไปสำหรับงานโช้คนะครับ ในยุคแรกๆเนี่ยประแจเบอร์ใหญ่ๆพวกเนี้ยหายากมากนะครับ หายากมาก อันนี้ก็งานแบบผลิตออกมาสำหรับงานโช้คนะครับ ก็จะเริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆนะ ใช้เครื่องจักร ซี เอ็น ซี ทำขึ้นมามันก็จะ ดีขึ้นนะครับ งานก็จะเป๊ะขึ้นเหลี่ยมสันอะไรเงี้ย จับก็จะมั่นคงนะ ไม่ค่อยมี ริ้วรอยนะ เมื่อก่อนเนี้ยเราจะใช้เป็นพวกอะไรอ่ะเนี่ยรุ่นโบราณเลยอ่ะนอกนอกเรื่องนิดนึงก็ได้นะ นอกเรื่องนิดนึง เนี่ยมันจะเป็นหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมพวกนี้ใส่ไม่ได้นะครับ ใส่ไม่ได้ เพราะนั้นต้องเล่นเป็นสิบสองเหลี่ยมถึงจะจับ พวกฝาโช้คพวกนี้ได้เราจับพวกฝาโช้คพวกนี้เอ่อจะใช้เป็นเบอร์อะไรวะสี่สิบห้าเออต้องใช้เป็นแบบเนี้ยนะครับ ถึงจะจับได้นะครับ จังหวะที่กระแทกเข้าไปเนี่ยมันยังไงใช้มันมีริ้วรอยแน่นอนนะครับ ไม่ว่าเราจะเอาอะไรมาลองนะครับ เอากระดานเอาพลาสติกหนาอะไรเงี้ยมันมันจะทิ้งริ้วรอยไปนะครับ มากน้อยมีแน่นอนนะครับ ก็พยายามทำให้มัน เบามือที่สุดนะ แต่ต่อไปนี้ก็ใช้เป็น ประแจเป็นอลูมิเนียมแล้วนะครับ ก็จะไขได้อย่างนุ่มนวลไม่มีริ้วรอยนำโช้คมาติดตั้งใส่แผงคอรถนะครับ ใช้สแตนก็ดีนะ มั่นคงนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะโค่น มันจะล้ม มันจะอะไรนะครับพามาดูนะ ลูกปืนคอนะครับ กึก อาการหนักนะครับ อาการหนัก ฝืดด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นร่องอย่างเดียวนะ กึก กึก อย่างเงี้ย ไม่ อย่างเงี้ยคือไม่ได้นะครับ แนะนำให้รีบไปทำนะครับ ประกอบบังโคลนนะครับ ลูกยางสองตัวนี้ก็อย่าทำหายซะก่อนละนะครับ ใครไปเปลี่ยน หรือว่าไปถอดอะไรพวกนี้ก็อย่าลืมนะครับ มันมันช่วยกันสั่นได้นะครับ
เมืองหลักของจังหวัดเริ่มดงซึ่งเป็นหนึ่งในจังหวัดที่อยู่ในกลุ่มที่ราบสูงตอนกลางนั่นคือจังหวัดดักลักดักนงสาลายเดี๋ยวเราจะเที่ยวกันเต็มๆในบ้านนะอยู่คนก็ได้รับความคุ้มครองเช่นกันแม้จะอยู่บ้านก็สุดท้ายของเขาคือส่งได้ไว้ครับต้องบอกก่อนนะครับว่าในอดีตเนี่ยนะครับดาลัดเนี่ยไม่ได้เป็นครับในปี หนึ่งแปดเก้าสามในยุคนั้นเนี่ยนะครับเวียดนามเนี่ยยังเป็นณช่วงเวลานั้นเนี่ยนะครับทางการฝรั่งเศสได้ออก
ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเซ็ทโช้คหน้านะครับ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ไฟกลมปีใหม่นะครับ
ตัวมันกึกๆแล้วพี่
ใช่ ไงดีขึ้นมา
สบายมือแล้ว
อืม น้ำมันผิดเบอร์อ่ะผมว่านะ ทำให้มันกระด้าง
สะเทือนขึ้นมือ ตึกๆเลย
เนี่ย อันเนี้ยมันจะนุ่มแล้วล่ะ